คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีเลขเด็ดปฏิทินจีนนำโชคมาฝากท่านผู้ชมนะครับเข้าต่อกันมาหลายงวดติดแล้วครับท่านผู้ชมครับเราไปดูงวดวันที่1พฤศจิกายน2563จะมีเลขอะไรกันบ้างครับเป็นปริศนาตัวเลขนะครับท่านผู้ชมก็แปลไปพร้อมกับแอดตีไปพร้อมกับแอดก็ได้นะครับนี่ครับแอดเข้ามาใกล้ๆครับ นี่ครับเป็นปริศนาตัวเลขครับเป็นแบบนี้ครับหน้าตาเป็นแบบนี้วันอาทิตย์ที่1พฤศจิกายน2563นะครับท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรบ้างครับจะแปลไปพร้อมกับแอดหรือว่าท่านผู้ชมจะแปลเป็นแนวทางของท่านผู้ชมก็ได้นะครับเดี๋ยวแอดจะแปลไปพร้อมเขียนให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับแล้วก็จะมารวมเป็นตัวเลขชุด3ตัวแล้วก็2ตัวนะครับถอยก่อนนะครับแป๊บๆนะครับจะได้เขียนเห็นกันแบบยาวๆเลยนะครับนี่ครับแอดเห็นตัวแรกนะครับเป็นตัวเลข5ครับท่านผู้ชมครับ55เด่นๆเลยนะครับ ได้มาเลข5มาตัวแรกแล้วนะครับได้เลข5มาครับ แล้วตัวที่2แอดเห็นเป็นเลข1ครับท่านผู้ชมก็คงเห็นเหมือนแอดนะครับเลข1ครับเลข5เลข1แล้วตัวที่3เป็นเลข6ครับท่านผู้ชมครับไล่ลงมาเลยนะครับเป็นเลข6เลข6นี่ถ้ามองกลับครับท่านผู้ชมเป็นเลข9ได้นะครับกลับนี้ชัดเจนเลยนะครับเป็นเลข9ได้นะครับนี่ครับแอดได้มาเลข5เลข1เลข6เลข9ครับแล้วเราจะไปสรุปชุด3ตัว2ตัวกันนะครับแอดจะไล่ลงมาตามนี้เลยนะครับชุด3ตัวก่อนครับท่านผู้ชมครับชุด3ตัวก็5 1 6ครับไล่ลงมาแล้วครับ5 1 6ครับ แล้วก็5 1 9ครับไล่ลงมาเลยนะครับ5 1 9ครับ ไล่ลงมาครับก็จะเป็น1 6 9ครับ1 6 9ไล่ลงมาครับก็จะเป็น6 9 5ครับ6 9 5กลับขึ้นข้างบนนะครับ6 9 5ครับชุด3ตัวได้มา4ชุดครับท่านผู้ชมต่อมาครับเราจะมาได้ชุด2ตัวครับจับชุด2ตัวไล่ลงมาเลยนะครับได้5 1ครับ5 1 5 6ครับ5 6แล้วก็5 9ครับ5 9ไล่ลงมา1 6 1 9นะครับ1 6 1 9แล้วก็6 9ครับท่านผู้ชมนี่ครับชุด2ตัวได้มา6ชุดชุด3ตัว4ชุดนะครับปฏิทินนำโชคก็นำโชคนำชัยมาทุกงวดแล้วนะครับงวดนี้ก็ติดตามกันได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับใช้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด1พฤศจิกายน2563ครับและแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านที่ติดตามรับชมและก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมท่านจงโชคดีมีชัยไปกับเลขปฏิทินจีนนำโชคชุด3ตัว2ตัวทุกท่านทุกคนครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ